สวัสดีค่ะพบกับบ้านน็อคดาวน์ Channel นะคะ หลังนี้เป็นทรงปั้นหยานะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ50กว่าตารางเมตรเลยนะคะค่ะก็จะแบ่งเป็น1ระเบียง1ห้องโถง2ห้องนอน1ห้องน้ำเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะ สวยงามมากบรรยากาศนะคะก็อาจจะครึ้มนิดนึงนะคะเพราะว่าฝนเนี่ยก็ใกล้จะตกแล้วเสานะคะก็เป็นเสาเหลี่ยมนะคะยกสูงประมาณ1.20 เมตรนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้สูงกว่านี้นะคะก็ แจ้งทางโครงการได้นะคะเขาสามารถยกสูงให้ได้นะคะ ค่ะบันไดทางขึ้นนะคะก็จะมี ประตูกันน้องหมาให้ด้วยนะคะเนี่ย ค่ะ บันไดทางขึ้น5ขั้นบันได มีบางขั้นบันไดให้ด้วยแล้วก็ตรงบันได มีราวจับทั้งสองฝั่งติดตั้งลูกกรงให้ด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่พักเท้านะคะ ที่พักเท้าค่ะแล้วก็ตรงขึ้นมาแล้วนะคะตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นมาระเบียงนะคะก็จะมีประตูกันน้องหมาให้ อีกชั้นหนึ่งนะคะนี่เลย ประตูกันน้องหมาให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าของตัวบ้าน ระเบียงด้านหน้ากว้างกว้างมากๆเลยนะคะตรงนี้ อาจจะเป็นมุมนั่งเล่นเป็นมุมต้อนรับแขกมุมนั่งเล่นของครอบครัว นั่งเล่นจิบกาแฟยามเช้าได้เลย ค่ะตรงนี้ฝ้าเพดานนะคะก็ ตีแบบเรียบๆนะคะสโลปตามหลังคาลงมา เห็นไหมตรงชายคาบ้านนะคะเขาจะติดตั้งหยดน้ำนะคะลวดลายแกะสลักลวดลายสวยงามมาก ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ห้องโถงนะคะที่สามารถทะลุออกไปทางห้องนอนได้นะคะตรงนู้น ค่ะ กว้างขวางนะคะห้องนี้กว้างขวางมากๆเลย ก็พื้นที่ใช้สอยนะคะทั้งหมด50กว่าตารางเมตรเลยนะคะ ตรงนี้ก็ฝ้าเพดานนะคะสองหลุมซ้อน ค่ะ เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้เนี่ยเดินทะลุออกมาทางห้องนอนได้นะคะตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ สวยงาม แล้วก็หลังนี้ ลักษณะการตีฝาบ้านนะคะก็จะตีแบบเป็นฝาเฟี้ยมเลยนะคะ ฝาบ้านก็จะเป็นฝาเฟี้ยมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งหรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็นห้องครัวก็ได้นะคะ แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็กว้างมากๆเลยเขายังไม่ติดตั้งสุขภัณฑ์นะคะภายในห้องน้ำนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ทางโครงการเขาติดตั้งให้เขาก็ทำให้ได้นะคะคือโครงการนี้เขา รับจบในที่เดียวเลยทุกอย่างเลยนะคะ สวยมาก โอเคค่ะ สรุปหลังนี้ก็มี1ระเบียง1ห้องโถง2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวราคานะคะกับเบอร์โทรจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ